จ๊ะเอ๊ะ นี่นะคะ น้องบุญชูของเราค่ะ ก็ดูขาค่ะ ดูขา เนี่ยค่ะ ขาน้องก็โอเคนะคะ มาฝั่งนี้มาลูกมา มาฝั่งนี้เร็ว มาบุญชูมาฝั่งนี้มาลูกมา บุญชูมาฝั่งนี้เร็ว บุญชูฝั่งนี้มาลูกมา มาเล่นตรงนี้มาลูกมา มาเร็ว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  มาเดินมาหาแม่มา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เที่ยงนี้แม่น้อยก็ เอาอาหารมาให้เด็กๆที่กรงใหญ่นะคะเนี่ยค่ะ เด็กๆที่กรงใหญ่ก็กินอาหารแล้วนะคะ เข้ามาเล่นกับเด็กๆในกรงใหญ่ค่ะ เอ๊ะ หนูชื่อบุญอุ้มค่ะ เนี่ยค่ะ ดูดูพี่บุญหลายค่ะเฮ้ย กินอิ่มแล้วเหรอ พี่บุญหลายอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยนะ บุญส่งครับ กินหรือยังลูก มามาบุญส่งมานี่มาลูกมา อึ๊บ มา มาลูกมา มา กินอาหารตอนเที่ยงเร็วจ้าอีหนูชื่ออะไรเนอะ บุญมาเหรอลูก บุญมาลงมาหรือยัง บุญพาเหรอลูกอีนี่บุญมาอยู่นี่ค่ะ อ่ะลูกอ่ะ มาเล่นของเล่นด้วยนะ บุญหนุนกินหรือยังลูกอุ้ยบุญหนุนครับ เนี่ยค่ะ อึ๊บ <laughs> อุ้ยบุญหนุนบุญหนุนครับผม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเล่นเล่นก่อนเร็วเร็ว บุญมีไปฝั่งโน้นลูกบุญมีเร็วเร็วบุญมีฝั่งโน้นก่อนครับ บุญมีฝั่งโน้นนะลูกนะ เนี่ยค่ะ บุญส่งกินหรือยังลูกอาหารเที่ยงกินหรือยัง กินหรือยังลูก กินหรือยังครับ บุญส่ง บุญส่งกินยัง บุญหนุนอิ่มแล้วเหรอลูก บุญหนุน อ่ะบุญพากินเลยลูก บุญพากินนะ กินเลยลูก จ้าเอ๋บุญหนาเหรอลูก หนูชื่อบุญหนาเหรอ โอ้บุญมา จ้าเอ๋พี่บุญมีครับผม พี่บุญมี ตั้งไหนไหนจังไหนไหนพี่บุญมีครับ อันนี้พี่ อันนี้บุญส่งครับผมหล่อมากเลยกำลังอ้วนนะคะ บุญส่งค่ะ บุญหนุนก็กินก็กำลังอ้วนนะคะ โตเร็วนะคะ ชุดนี้ค่ะ โอ้ย อ่อนซอนพี่บุญหลายเด้เนี่ย กินแล้วนอนพักผ่อนกายาเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวช่วง ช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวจะ อัปเดตอาการน้องเอ่อน้องบุญชูนะคะ บุญชูผู้น่ารักให้ทุกท่านได้ชมนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ คลิป คลิปน่าจะเป็นคลิปตอนเย็นนะคะ คลิปตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยอัปเดตอาการอีกครั้งนะคะ น้องก็เดินไม่ เมื่อเช้านี้เดินเต็มขานะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังเล่นค่ะ ให้อาหารแล้วนะคะ ให้ให้นมให้อาหารเม็ดไปแล้วค่ะ เปลี่ยนน้ำให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ย เข้าไปเล่นในบ้านเหรอลูกเข้าไปเล่นในบ้านเหรอ ร้อนไหมลูก ร้อนไหมครับ ร้อนไหมคะ ตาเอบุญอุ้ม โอ้ย ดูพี่บุญหลายค่ะ ดูพี่บุญหลายอ้วนตุ้ยนุ้ยเลยค่ะ พี่บุญหลายค่ะ เมื่อกี้พากันนอนอยู่ในเปลนะคะ แต่ว่าแม่น้อยมาถ่ายคลิปออกมากันหมดเลยค่ะ แล้วก็มาให้อาหารช่วงเที่ยงนะคะ เออเล่นของเล่นด้วย มามาลูกมา มาเล่นของเล่นตรงนี้มา อ่ะลูกอ่ะ จ้าบุญอุ้มจ้า จ้าเอ๋ พี่บุญมีกัดเสื้อแม่ <laughs> โอ้ยบุญหนุน <laughs> ลงลงไปเร็วๆลูกเร็ว นี่แหละค่ะ เข้ามาเล่นกับเด็กๆอึ๊บ เดี๋ยวจะอัปอัปเดตอ่า อัปเดตคลิปคลิปอ่ากรงใหญ่นะคะ ช่วงนี้เป็นคลิปกรงใหญ่ค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นนี้จะเป็นคลิปของน้องบุญชูผู้น่ารักนะคะ บุญชูผู้น่ารักค่ะ เช้ามาก็จะเป็นคลิปหมิวน้อยนะคะ คลิปหมิวน้อยนะคะ อาจจะไลฟ์สดรวมรวมก็ยังยัง ยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ อาจจะเป็นเย็นหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ โอ๊ยตายลูกค่อย <laughs> ไปเล่นไปเล่นตรงนู้นเลยลูกเร็ว เล่นตรงนู้นนะคะ เล่นกับเพื่อนนะไปบุญมีไป บุญมีกินเลยเลยโอ้ยบุญทรงดูบุญส่งค่ะ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยลูกอ่ะจับหน่อย โอ้ยขี้หวงแท้ ขี้หวงแท้ ขี้หวงแท้ ขี้หวงจังเลย ขี้หวงจังเลย อืมติ้งน้อยๆติ้งน้อยๆติ้งน้อยๆ <laughs> ติ้งน้อยๆติ้งน้อยๆโอ้ยอ้วน อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะนี่หล่อมากเลยค่ะ บุญส่งของแม่หล่อมากเลยค่ะ เอ๊ะเอ็นหน้าหนีเหรอลูก เอ็นหน้าหนีไปไหนเอาหน้ามาโชว์ดิ หน้ามาโชว์ดิ หน้าหล่อๆมาโชว์ดิ <laughs> หน้าหล่อๆมาโชว์ดิลูก อืมดูสิ เออครับผม ผมหล่อผมหล่อดูพี่บุญอุ้ม เนี่ยค่ะ พี่บุญอุ้มนะคะ พี่บุญหลายนอนแล้ว พี่บุญหลายค่ะนอนแล้วค่ะ โอ้ เมื่อกี้ก็เอาหมิวน้อยออกมากินอาหารนะคะ เล่นอยู่ข้างนอกค่ะ เล่นรอแม่นะคะ จ้าเอ๋ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิป กดไลค์กดแชร์ให้เด็กบ้านสามบุญนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ